เล่นกับไฟแช็กจนไหม้ผมเพื่อน การที่ผู้ปกครองคอยเตือนว่าอย่าเล่นกับไฟเนี่ยมันมีเหตุผลนะ ขณะที่เด็กชายนักเรียนมัธยมต้นกำลังเดินไปตามถนนกับเพื่อนวัย 14 ปี เขาก็ได้เล่นกับไฟแช็กอย่างไม่คิดอะไร ทว่าไม่รู้ทำยังไง เขาดันทำให้ผมของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งลุกเป็นไฟโดยไม่ได้ตั้งใจ เด็กชายคนนี้พยายามที่จะช่วยดับไฟด้วยการใช้กระเป๋าของเขาตีไปบนศีรษะของเธอ ซึ่งนอกจากจะไม่ได้ผลแล้ว ยังทำให้เหตุการณ์แย่หนักเข้าไปอีก ในที่สุดเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ปรากฏตัวขึ้น ก่อนจะช่วยดับไฟ แต่มันก็ไม่ค่อยจะทันการซะแล้ว เพราะเด็กหญิงน่ะได้รับบาดเจ็บจากแผลไฟไหม้บริเวณหนังศีรษะและลำคอ เด็กชายคนนี้อาจจะถูกลงโทษทางวินัย แต่จริงๆ เขาก็รู้สึกเลวร้ายมากอยู่แล้ว เพราะมีรายงานว่าเขาได้พยายามที่จะขอโทษขอโพยผ่านสื่อโซเชียล ก่อนจะทำอะไรต้องคิดให้ดีๆ ขอโทษทีหลังบางทีมันไม่ทันจริงๆเนาะ